เราคิดไว้นานแล้วล่ะมัวแต่สะดุดนั่นสะดุดนี้บ้านก็ยังไม่เสร็จปูนก็ยังไม่พอ
อุปสรรคเยอะ
เออ อุปสรรคเยอะอยู่แล้วก็รอจังหวะอยู่ก็คิดว่าจะจัดการให้สมที่เราพูดไว้อะ ยังค้างอยู่ยังค้างคากันไว้อยู่ หนึ่งแปด หนึ่งแปดก็เป็นตัวชูโรงอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ คือของเราไม่แม่นหรอกแต่ว่าให้จับเอาเองอะแต่ว่าแนวทางค่อนข้างแน่น มันจะมีอยู่หลักการเบื้องต้น ที่เราบอกจุดไปครั้งแรกก็มันเป็นปีกย่อย ทีนี้เรามาดูสไตล์หวยนะ เบื้องต้น เดี๋ยวมันจะมีสำหรับเลขล่างก็ผมเดาว่าน่าจะมา มา ตัวเก่ามาอีกตัวหนึ่ง สี่กับสองต้องเลือกมาตัวหนึ่งเอา เลขล่างนะ แต่ในในในส่วนตัวผมดูสไตล์เขาก็ว่าน่าจะเป็นเลขสองมาอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่าถ้าสองมาก็ง่าย นะแต่มันมีที่มามีให้ดูอยู่แต่ผมยังไม่เจาะให้ดูนะบัน บันไดบันไดเลขบนแต่ว่าทีนี้เรามาวิเคราะห์ เลขบนนะ เอาเอาทาง step ดีกว่าเพราะงวดที่แล้วทาง step แม่น นะถือว่าเข้าอ่ะทาง step แม่นทีนี้ เรามาดู step ผมจะเอออธิบายหน่อยนะแผ่นนั้นนะ เบื้องต้นเอาสองห้าตาม เอฟ ซี อยู่เพราะว่ามันอยู่ในเป้าเพราะอยู่ในอาจารย์แม่เราเลย สองสอง สองห้า แต่ผมชอบเบิ้ลนะผมชอบเบิ้ลอยู่สองสอง สองหกแต่ใครจะแยกไปนั้น คือยังไงผมว่า สองต้องมา สองต้องมาหลักสิบอ่ะ วันนี้เขาปีนเกลียวหน่อย คือยังไงก็แล้วแต่ นี่ละอยู่ประมาณนี้ละข้างบนก็ห้าแปดลองพื้นไปก่อน ออกแปดห้าก็ไม่น่าเกลียด ออกหกแปดก็ไม่น่าเกลียดอยู่ในอาจารย์แม่หมด แต่ว่าบนนี่ผม ถ้าเป็นเลขสไตล์เก่าคือเลขเก่ามาเบื้องต้นสามแปดก่อน สามแปดแปดแปดเราจะเขียนหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยผมเจาะวิเคราะห์ตัวนี้ มันซับซ้อนมากอะ ถ้าไปดูหลายบันไดแล้วมันก็ไปลงที่หกหนึ่ง ตัวแรกน่าคิดคือหกหนึ่งนะ หกหนึ่งนะเลขบนขอขอ
กระชับเข้าไปอีก
เดี๋ยวขอกระชับอีกรอบก่อนว่า
ใจเย็น
เขาจะเป็นอะไรตามวิจารณ์มันเราก็วิจารณ์ไม่หนึ่งสี่หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้าแปดสุดท้าย
ถ่ายรูปได้ไหม ๆได้ครับได้
หลักสิบมาตกที่เลขแปดนะเขาจะออกซ้ายออกขวาเราค่อยว่ากัน นี่จับถ้าเราจับถูกหลักคือใช้ได้เลย ถึงว่าถ้าออกหกเป็นหกอะไร ถ้าออกเจ็ดเป็นเจ็ดอะไรถ้าออกแปดเป็นแปดอะไร ถ้าออกหนึ่งเป็นหนึ่งอะไรอยู่ประมาณนี้หวยหวยอยู่ประมาณนี้แล้วหลักการดูเสริมอีกคือถ้าเป็นหลักหน่วยอ่ะ เจ็ดเจ็ดห้าสี่สามมันก็มาตกนี้นะ และหลักหน่วยเขาจะเอาซ้อนมาสองที่คือ สองหกเจ็ดเจ็ดห้าซิกแซกหน่อยห้า สี่สามเห็นไหมตกตรงนี้ เมื่อกี้เก้าสี่ แล้วก็สามแปดคู่ห่างแต่ทางนี้เป็นคู่ใกล้ ก็เป็นสามตัวเลย ตรงนี้ถือว่าให้ไลท์และผม step หวยออกอะ เป็น step ที่สอง ครั้งสุดท้ายของ step ที่สองเขาออกศูนย์เจ็ดก่อนหน้านั้นหกหนึ่งแปด ก่อนหน้านั้นหนึ่งห้าเก้า นะครับเป็น step ตัวนี้แล้วเราผมมานั่งสังเกตดู ถ้าที่ออกแปดศูนย์เจ็ดนะพอหนึ่งเก้าหกมาแปดศูนย์เจ็ดเขาจะขึ้นแต้มลงแต้ม แต่ถ้าเป็น
เอาว่า
หกหนึ่งแปดเนี่ยเขาจะดึงตัวเก่ามาสองตัวนี่เป็นโจทย์ที่น่าคิด
ชอบเล่นอะไร
แล้วทีนี้ เป็น step ที่สองของงวดนี้ มันเหมือนกับจะเว้นกันนะ แล้วค่อนข้างจะโอเคทำไมผมถึงว่า ไอ้หวยงวดนี้จะดึงตัวเก่ามาสองตัว มันมีที่มานะเพราะ step ตัวนี้ผมจะให้ดูก็รู้สึกไม่รู้จะชัดเจนหรือเปล่า นะมันจะเป็น step คั่นกันนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน
ห้าแปด
เออ step นี้เอาดูสังเกตดู หวยงวดนี้ของเราเป็น step ที่สองเรื่องงวดนี้อธิบายก่อน
ชอบเล่นอะไร
แล้วทีนี้มาดูงวดนี้ ของ step นี้ออกหนึ่งห้าเก้าเขาขึ้นแต้มลงแต้มเห็นไหมศูนย์หกแปด ขึ้นแต้มลงแต้ม แล้วงวดนี้เป็น step ที่สองก็ดึงตัวเก่ามาสองตัว
เออใครเดี๋ยวอยู่ฝั่งโน้น
พอมาเข้า step ตัวนี้เขาดึงขึ้นแต้มลงแต้ม เลยผมมั่นใจว่างวดนี้เขาจะดึงตัวเก่ามาสองตัว ไม่ว่าจะเป็น ห้ากับแปดมาสองตัว หรือแปดกับสามมาสองตัวเนี่ยคือเขาต้องดึงมาหรือสามกับห้าสองตัวมันจะมีอยู่สามคู่ แล้วไปตบท้ายด้วยอะไรนี่คือโจทย์ให้คิดก่อนนะ สไตล์นี่คือหวยสไตล์นะ คือสังเกตตัวนี้เขาขึ้นอันนี้เขาจะเป็น ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ ตัวนี้ดึงตัวเก่ามาสองตัว ตัวนี้ขึ้นแต้มลงแต้มแล้วไอ้ก่อนหน้านี้ จะดึงตัวเก่ามาสองตัวคือ สามเจ็ดคือมาออกเลยสองตัวนะ แต่มาดูว่านี้หก หกกับแปดปั๊บเขาเอาแยกหกกับแปดเอาหนึ่งแทรก เป็นหกหนึ่งแปดงวดนี้ขึ้นแต้มลงแต้ม step นี้ งวดนี้ผมว่าดึงตัวเก่ามาสองตัวแล้วหาอะไรใส่ มันก็จะมี ห้ากับสาม แปดกับสามห้ากับแปดดึงมาสองตัวแล้ว ถ้าเป็นหลักการง่ายรูดหลักร้อยได้ <laughs> รูดรูดไปตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นสามสิบตัวถูกสามตัวครับ
ครับ
แต่เราวิจารณ์ว่าแบบนี้ให้ฟังก่อนว่า
ไปเอาตัวล่างไปก่อนคราวนี้
คือสองมาอ้าวทำไมผมไปเผลอเขียนอันนี้ผมเผลอเขียนนะไม่ได้ตั้งใจเขียน ไม่ทำไมต้องไปเขียนสองศูนย์ด้วย งง แนวคิดเราอะ ที่มันมองเห็นแค่คิด ไม่ได้ตั้งใจเนอะสองศูนย์ไม่ได้ตั้งใจเขียน เพราะว่าไอ้ที่เราคิดไว้ เป็นไปได้
แปดมาแปดมา
นะครับทุกอย่างมันมีหลักฐานนะครับเดี๋ยวครับจะตอบคอมเมนต์ก่อน เจอหลักสิบยัง ผมว่าหลักหน่วยเลขแปดละ นะจ๊ะ
นั่นแหละค่ะใช่
ถามหลักสิบให้หลักหน่วย
เนี่ยของหนูนี่แหละค่ะ
หลักหน่วยเลขแปดนะเบื้องต้นหลักหลักสิบผมไม่รู้
ใช่นี่แหละมันจะออกตัวนี้แหละ
อาจจะมาเขาถ้าเลขแบบดื้อดื้อด้านก็เลขสามแปดมาอีกรอบหนึ่ง บอกตรงๆเลยนะอยู่ประมาณนี้
ถ้าเถิบแต้มหนึ่งถอยแต้มหนึ่งนี่แหละ
ครับตรงๆตัวเก่าจ้ะสามแปดเลยจ้ะตัวเดียวเลย เบื้องต้นเลขสไตล์นะ ผมจะพูดไปตามสไตล์หวยที่ผมบอกอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่มาที่ไปมันมีความเป็นไปได้สูงมาก เดี๋ยวลองแอด ไอ เอฟ ซี เราก็มีคนตัดเป็นตาอยู่ยังไม่ได้โทรจำชื่อไม่ได้นะ ลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะตัด นี่ถ้าเป็นงวดที่แล้วถูกเต็มเต็มแล้วนี่สามแปด หรืองวดนี้มันจะออกเลขเก่าอีกอะ
ออกอายุหนูเนี่ยสาม
ออกงวดนี้ออกสามแปดได้อีกนะอย่าลืมว่า
มามุกมามุก มามุกเก่า
มองวันที่มันจะออกสี่แปด
มุก นะครับเพราะว่าหนึ่ง หนึ่ง เพราะว่าการวิเคราะห์ step อะ นี่เราจะมีไฮไลท์แปลกๆให้ดู ใครจะคิด
มันออกวันอะไรหวยวัน
วันพฤหัสอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส เออ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสไตล์หวยนะ
วันนี้มันจะออกตัวเก่าอีกบอ
ตัวเก่ามาอีกตัวหนึ่ง
แปดนั่นแหละมา
ก็จะเดินมาหนึ่งสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าแปดนะครับ นี่เริ่มจากนี้หนึ่งสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าครั้งสุดท้ายคือแปดแปดตรงนี้แต่ว่ากลุ่มตัวโยงเขามาห้าแปดสามตรงนี้ เก้าสี่นี่ไม่โชว์สามตัวห้าเก้าสี่เนาะไม่โชว์ แต่ว่าพอเข้าแปดปั๊บ หวยจะเข้าคาบเส้นเลยตอนนี้คือออกสามตัวไปแล้ว คือไล่จากล่างมาก็มาสุดตรงนี้ ที่เชื่อมได้ตัวนี้คือน่าจะเป็นหกหนึ่งเพราะว่าเก้าปั๊บซิกแซกกลับมา หลักสิบเป็นหนึ่งหกหรือเปล่า หกหนึ่ง อ๋อพอเชื่อมหลักหน่วยมาสามหนึ่ง แปดก็มาหกหกหนึ่งถือว่าตรงอยู่นะ
ร้อยเก้าสิบครับ
หกหนึ่งถือว่าตรง ห้าแปดก็ได้แปดห้าก็ได้
ใบเดียวสองใบ
คืออยู่โซนนี้ล่ะเราต้องต้องตีแต่เดี๋ยวมันจะมีบันไดยืนยันอีก ตามน่าจะเป็นอีกเพราะว่าอันนี้ผมคัดให้ดู ผมนั่งดูหลายวันแล้วตรงนี้แล้วงวดที่แล้วผมก็นั่งดูอยู่ มันเลยเข้ากลุ่มพอดีอ่ะ นะครับเดี๋ยวมันจะมีเลขล่างให้ดูผมยังไม่ได้ขยายนะเดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก่อน ของปีอะไรเนาะ ไปที่ผมผมยังทำไม่ชัดนะผมยังไม่ได้ลอกออกมายังไงสองก็ต้องมาเลขล่าง ถ้ามองทางนี้มันกลับเหรอ มันกลับหรือเปล่า มองเห็นไหม ตัวนี้ ตรงไหม
เดี๋ยวกันนะ
ไฮไลท์นะนี่ตัวไฮไลท์เลย แคปได้ก็แคปนะสำหรับเอฟ
แคปแล้ว
ซี พันแท้ พอไม่กลับโอเคจะไม่กลับ
เรา
อาจจะเป็นการส่งอ่ะมันจะกลับเฉพาะที่เราเห็นเนาะแต่การส่งไปกลับ
อืม
สังเกตหวยมันออกเนอะนี่ หนึ่งเก้าสี่สองหนึ่งสองเก้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าสี่เก้าครั้งสุดท้ายแปดสาม
อืม
นะครับดูที่มาที่ไป รู้สึกว่าตัวนี้ผมจะนำเสนอบ่อยมาก ดูหลักสิบนะ หนึ่งสี่หนึ่ง เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์ห้ามาเข้าตัวนี้เก้าสี่